สวัสดีค่ะอาจารย์แจ๊ค พรพิมลนะคะ คุณรักษ์ค่ะ อยู่โรงเรียนอนุบาลวารินชำราบ เป็นคุณครูพี่เลี้ยงของ
นัน
คุณครูปริม นางสาวอะไรนะคะ
นันพัฒน์คุณวาทีค่ะ
ค่ะ เจอกันแป๊บๆนักศึกษามาใหม่เยอะ จำได้แต่ชื่อเล่นค่ะ ชื่อจริงจำไม่ได้เลย
ค่ะวันนี้นะคะก็มีคำถามหลายข้อค่ะที่อยากจะมาสอบถามคุณครูพรพิมลนะคะ
ค่ะ
ค่ะข้อแรกนะคะคุณครูมีวิธีจะเอ่อสร้างความรู้สึกยังไงคะในระยะแรกที่เราเจอกับผู้ปกครอง
อ๋อ ตอนแรกๆที่เขาเข้ามาเรียนใหม่ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคืออย่าไปติลูกเขาค่ะ ชมอย่างเดียวค่ะ หาจุดเด่น หาจุดที่น่ารักที่สุดของลูกเขา แล้วก็ชมเชย ทำให้เขารู้สึกว่าเราก็รักลูกเขา และเขาก็มั่นใจที่จะเอาลูกเขาน่ะมาฝากเรา อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ อย่าเพิ่งติค่ะ ดื้อแค่ไหนก็น่ารักค่ะ
ลูกน่ารักค่ะลูกใจดี
ค่ะ ใช่ แล้วค่อยๆปรับเอาในพฤติกรรมที่จะต้องเปลี่ยนที่พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ใดๆก็ตามนี่ค่อยๆมาทีหลัง แต่ข้อดีจะต้องมาก่อนเสมอ
<laughs> เป็นการชมเชยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เพราะลูก ใช่ ลูกใครใครก็รัก เขาไม่ชอบคำคำติค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเจอกันต้องชมไว้ก่อนค่ะ First impression
ค่ะ
ค่ะ
สื่อสารกับผู้ปกครองนะคะมีความสำคัญอย่างไรกับคุณครูบ้างคะ
มันก็เหมือนเป็นอ่าการนิเทศติดตาม เพราะว่าเวลาที่เราสอนที่โรงเรียน เรามีการบ้านให้ เด็กไปทำที่บ้าน ส่วนมากพฤติกรรมของเด็กที่บ้านกับที่โรงเรียนจะแตกต่างกัน เราจะนิเทศติดตามได้ก็ด้วยการอ่าฟังคำบอกเล่าจากผู้ปกครอง วันนี้ลูกกลับบ้านเป็นยังไงบ้างคะอ่าคุณลูกเล่าอะไรให้คุณแม่ฟังเกิดอะไรขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามที่อยู่โรงเรียน เราอะจะต้องบอกเขาว่าหนูจะต้องกลับไปบอกคุณแม่นะว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเล่าไหมเขาสื่อสารไหม หรือว่าวันนี้คุณครูอ่าจบบทเรียนแล้วมีการนัดหมายอะไรบ้าง เด็กกลับไปถึงบ้านไปสื่อสารกับผู้ปกครองว่าอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นการนิเทศติดตามในการสื่อสารในระหว่างที่ผู้ปกครองเออมารับกลับบ้านคุยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนมากที่ที่จะคุยกันกับผู้ปกครองได้จริงๆเนี่ยจะเป็นทางโซเชียล เฟซบุ๊ก
ไลน์จะสะดวกกว่า
ไลน์ จะสะดวกกว่า เพราะว่าเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็จะพิมพ์พิมพ์มา
พิมพ์มาตอบเรา
เพราะว่าตอนที่เลิกเรียนเนี่ยบางทีเราไม่มีเวลา คนนั้นก็มารับ คนนี้ก็มารับ คุณครูคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนั่นโน่นนี่ มันไม่มีเวลา แต่ทุกวันนี้สังคมโซเชียลช่วยให้เราสามารถติดต่อสองทางได้กับผู้ปกครองอย่างอย่างสะดวกมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เอ่อแล้วคุณครูเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองนะคะได้มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเด็กของเรายังไงบ้างคะ
อ่าพัฒนาการหลักๆที่ปฐมวัยนะคะจะต้องเตรียมความพร้อมก็คือสี่ด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา อ่าเด็กเล็กๆที่ที่มาอยู่รวมกันเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสังคมการเข้าการเข้าหาเพื่อนการทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนการสื่อสารกับเพื่อนเด็กบางคนสื่อสารกับเพื่อนไม่ได้
อืม
ใช้อ่าแก้ปัญหาโดยการร้องไห้กรี๊ดอันนี้เราก็จะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองว่าเออน้องมีพฤติกรรมแบบนี้นะเวลาน้องอ่าสื่อสารไม่เข้าใจพูดไม่ชัดเจนคุณพ่อคุณแม่จะต้องทวนคำพูดที่ถูกต้องชัดเจน เพื่อจะเสริมพัฒนาการในด้านการสื่อสารให้กับลูก ลูกจะได้มีทักษะในการสื่อสารกับผู้อื่น พูดในสิ่งที่ถูกต้องชัดเจนและให้เด็กพูดตาม อันนี้คือส่วนสำคัญที่เราจะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองในกรณีที่เด็กมีปัญหา
เราก็จะได้ทราบถึงปัญหาของเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วมีเรื่องอะไรบ้างคะที่จะมักเกิดความขัดแย้งระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองอะค่ะ
ขัดแย้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากอ่าพยายามจะไม่ขัดค่ะ
จะดีที่สุดใช่ไหมคะ
ดีที่สุดค่ะ ถึงเราอ่าถึงมีเรื่องเข้าใจผิดกัน เราในฐานะผู้ให้บริการ เราต้องอ่อนยอมก่อนตอนแรก ค่อยๆสื่อสาร แต่เราไม่จะไม่แข็งใส่ผู้ปกครอง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะแรงหาแรงอ่ะ
ก็จะเกิดการกระแทก <laughs>
มันจะ อ่ากระแทกถ้าเกิดมีแรงแรงแรงกับแรงเข้าหากันอ่ะมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันแล้วคราวนี้มันจะมองหน้ากันไม่ติด
ใช่ค่ะเพราะว่า
ลูกฉันลูกเธอฉันจะไม่มีความเชื่อมั่นว่าคุณครูคนนี้จะสามารถสอนลูกฉันได้ยอมได้ยอมอ่อนได้อ่อนพอถึงเวลาแล้วค่อยพลิกมุมกลับว่าอ่าคุณครูขอโทษนะคะคุณแม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนั่นโน่นนี่แต่คุณครูก็จะแก้ไขปรับปรุงขึ้นและขอความร่วมมือคุณแม่
อืม
ให้ทำประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อพัฒนาลูกของเรา แต่เราจะต้องไปในสายอ่อนโยนและปลอดภัยเป็นนางฟ้าก่อน
เพราะว่าลูกเขาต้องอยู่กับเราอีกนานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องเป็นสายนางฟ้าที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ คุณครูคะแล้วคุณครูมีเอ่อการสร้างความสัมพันธ์อย่างไรนะคะกับผู้ปกครองเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ปกครองให้เข้ามีส่วนเข้ามามีส่วนร่วมกับทางโรงเรียนค่ะแล้วก็นักเรียนของเรา
อ่าด้วยสภาพสังคมเศรษฐกิจอาชีพการงานของผู้ปกครองในโรงเรียนอนุบาลวารินชำราบของเราก็จะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทมีเวลาเข้ามีเวลาออกชัดเจนอ่าแล้วก็คนที่จะดูแลดูแลเด็กส่วนมากก็จะเป็นผู้สูงอายุ ถ้าจะให้เขามาทำกิจกรรมกับโรงเรียนเยอะๆมากๆบ่อยๆนี่ก็ไม่ค่อยสะดวก
อืมเพราะว่าเขาเข้างานเป็นเวลาใช่ไหมคะ
ใช่เข้างานเป็นเวลาหรือผู้สูงอายุก็จะประมาณว่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเอออย่างมากก็ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมที่จะมาดูลูกอะเอามาดูอยู่มาดูเพื่อมารับ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ปกครองส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัยทำงานจะเป็นพ่อแม่วัยรุ่นอันนี้เขาจะชอบในทางที่แบบว่า มีส่วนร่วมทางเฟซบุ๊กใช่พอเขาพอเราเอากิจกรรมลงปุ๊บพอเอาลงปุ๊บเขาก็จะแชร์ต่อทันที
โอเค อืมมากดไลค์กดแชร์
ใช่มากดไลก์กดแชร์แสดงความคิดเห็นว่าเออกิจกรรมแบบนี้ดีจังเลยค่ะคุณครูลูกอยู่ไหนคะลูกทำได้ไหมประมาณนี้ค่ะ
ก็จะเป็นทางด้านออนไลน์มากกว่าใช่ไหม
ใช่ออนไลน์มากกว่าตามสภาพสังคมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป
อืมค่ะ
ผู้ปกครองจะไม่มีเวลาที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมบ่อยๆหรืออาจจะมีบางทีแบบว่าเออขอเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆลูกขึ้นการแสดงคุณครูอ่าขอความช่วยเหลืออนุเคราะห์ไปว่าเสื้อผ้านะแต่งตัวนะเนี่ยเขาเขาทำให้นะคะจัดการให้ทุกอย่างแต่จะมีปัญหาว่ามาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียน
อืม อืม
เขาจะขอเป็นอ่าเป็นภาพเป็นคลิปเขาจะสะดวกมากกว่าเพราะว่าเขาจะต้องเข้างาน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วการสื่อสารกับผู้ปกครองนะคะที่ผ่านสังคมออนไลน์ของเรานะคะคุณครูเคยประสบปัญหาอะไรไหมคะกับผู้ปกครองเอ่อแล้วคุณครูมีวิธีจัดการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรบ้างคะ
อ่ามันจะเป็นในกรณีที่เป็นอ่านักเรียนคีย์บอร์ดใช่ไหมคะ
นักเลงคีย์บอร์ด
ใช่ อารมณ์ร้อน
อา
เห็นอะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่ดีในในในตัวลูกกลับไปอุ๊ยทำไมลูกฉันมีรอยถ่ายรูปปุ๊บขึ้นเฟซขึ้น LINE
เฟซบุ๊กเลยใช่เปล่า
ทันทีแบบนี้
แต่ว่าไม่ไม่มีการมาถามก่อนใช่
อาไม่มีการมาถามก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องสื่อสารกับผู้ปกครองให้ชัดเจนว่าในส่วนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโอ้เหรอคะคุณคุณแม่อ่าคุณครูเอ่อมมองเห็นไม่ชัดเจนเดี๋ยวคุณครูจะมาดูให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
พยายามอ่อนลงก่อนพพยายามพูดให้เขาอารมณ์เย็นลงก่อนแล้วค่อยกลับไปหาข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างมีกรณีหนึ่งของอนุบาลสองอ่าลูกกลับลูกกลับไปบ้านคุณแม่ก็ถ่ายรูปลงมาเลยบอกว่าทำไมน้องมีรอยอ่าเขียวช้ำที่ตาคุณครูเกิดอะไรขึ้นน้องไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนคุณครูทำไมไม่ดูแล
ค่ะ ก็จะพูดก่อนมาพูดก่อนเลย
ใช่อันนั้นคืออารมณ์เขาแรงมาแล้ว
ค่ะ
เราก็ตอบไปทันทีว่าเหรอคะคุณแม่ไม่เห็นน้องมาแจ้งคุณครูเลยนะคะคุณครูอาจจะลอดหูลอดตาไปน้องเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นหรือยังคุณแม่พาน้องไปหาหมอหรือเปล่ายังไงแบบดูแลแบบ
ต้องซ้อมๆไว้ก่อน
อ่าต้องซับซ้อนไว้ก่อนอ่าให้เขารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะฟังเขาแล้วค่อยกลับมาหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่เหตุการณ์นั้นที่ที่เกิดขึ้นคือไม่มีอะไรในกอไผ่ค่ะ
อืม เป็นอะไรคะสรุป
นอนไม่พอมั้งคะแบบว่าตาเขียวช้ำธรรมดาแต่แม่
อ๋อแบบว่า ตรงตาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าใต้ตาเป็นหยีแต่คือคือคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลาไปทำงานพอกลับมาบ้านลูกฉันเป็นอะไรคือไม่ได้อยู่ทุกวันไม่ได้เห็นทุกวัน
อ๋อ นอนดึก อ๋อ นานๆครั้งมาเจอ
นานๆครั้งมาเจอแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกคือไม่ได้อยู่ในการดูแลตลอดเวลาแต่พอมาเห็นการเปลี่ยนแปลงปุ๊บอ่าเริ่มโทษแล้ว
อืม ค่ะ
ใครทำลูกฉัน
คิดว่ามาจากโรงเรียนใช่
คิดว่ามาจากโรงเรียน ใช่ พอ พอเราได้สืบเสาะหาข้อเท็จจริง ค่อย ๆ อธิบายกัน เขาก็บอก "โอ้ คุณครู คุณแม่ขอโทษ" สุดท้ายเราก็เป็นฝ่ายชนะค่ะ
<laughs> แล้วก็ต้องหาเหตุผลนะคะว่าเด็ก่เป็นอะไร
ใช หาเหตุผล แต่ต้องอ่อนก่อน แล้วค่อยหาข้อเท็จจริง แล้วก็สรุปวิธีการแก้ไขแนวทางปฏิบัติ
อืม ค่ะ
อย่าเพิ่งเถียงตอนแรก เดี๋ยวมันจะชนกัน
อย่าเพิ่งแรงค่ะ <chuckles>
อย่าเพิ่งแรงค่ะ ใช
ค่ะ
่
แล้วคุณครูมีวิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองทางโซเชียลเนี่ยค่ะสื่อออนไลน์ยังไงให้มันประสบความสำสำเร็จบ้างคะ
อ๋อ เรา อ่า คือเวลาที่โพสต์อะไรต่าง ๆ ลงเฟซบุ๊ก จะไม่ จะไม่ใส่อารมณ์ไปเยอะ
ค่ะ
บอกข้อเท็จจริงว่า วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์วาดภาพตามจินตนาการในหัวข้อ
อืม
อ่า ว อย่างวันนี้ในหัวข้อ อ่า วันเด็กแสนสนุก
อืม
อ่า เด็กวาดรูป อ่า คนไหนที่สามารถวาดได้ตามหัวข้อที่เรากำหนด เราถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วเราก็โพสต์ขึ้นทันที
อืม
แล้วเวลาที่เราสรุปงาน เด็กจะเข้าใจว่า วันนี้ที่คุณครูเอางานมานำเสนอ ทำไมไม่มีงานของฉัน
อ๋อเด็กก็จะตกใจ
อาเด็กก็จะตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูไม่มีงานของหนู เราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่า ที่ไม่มีรูปของหนู เพราะว่าโจทย์ที่คุณครูให้
กับสิ่งที่หนูทำมา
หนู อา กับสิ่ง สิ่งที่หนูทำมา มันไม่
ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน คุณครูก็เลยจะเก็บไว้ก่อน ยังไม่เอามานำเสนอให้เพื่อนดู ให้เพื่อนเห็น เขาก็จะเข้าใจว่าพ่อกับแม่เขาก็จะไม่เห็น พ่อกับแม่เขาก็จะรู้ว่า
อืม
อะ กลับไปบ้าน น้อง ทำไมไม่มีรูปลูกล่ะ
ทำไมไม่มีงานของหนู
เพราะว่ามันมีเหตุผล เขาก็จะสื่อสารกับผู้ปกครอง
ค่ะ
ผู้ปกครองก็จะเข้าใจ
อืม
แล้วก็จะคอยติดตามว่า ในแต่ละวันกิจกรรมของเราทำอะไรไปบ้าง กิจกรรมเคลื่อนไหวเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เราก็รายงานไปว่า วันนี้กิจกรรมของเราคืออะไร กลางแจ้งของเราคืออะไร เสริมประสบการณ์เรื่องอะไร
แล้วก็จะมีเอ่อบอกตลอดทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติ เราแค่เก็บงาน
อืม
เก็บงานเด็กอาจจะไม่มีหน้าครูโผล่ปะแล่ม ๆ เข้าไป
<chuckles>
แต่เขาจะเห็นว่า ลูกฉันไม่ได้มาเล่นเฉย ๆ
อืม
ฉันมีกิจกรรม มีการทำงาน มีการเล่นเป็นกลุ่ม เล่นเดี่ยว เด็กมีกิจวัตรประจำวันที่จะต้องฝึก ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
เขาก็จะเข้าใจว่า การมาเรียนอนุบาลไม่ใช่แค่มาเล่น
มาเล่น
มานอน มากิน แล้วก็กลับ
มันก็จะมีกิจวัตรประจำวันของเขาในการ
ในการฝึก
เอ่อในการฝึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะยาวต่อกลับไปที่บ้านว่า อ่า เรา เราให้การบ้าน เราให้การบ้าน การบ้านของเด็กอนุบาลคือสิ่งที่ทำในวันนี้ แล้วเอาทำซ้ำ อ่า อย่างเช่น ถ้าเขียนกอไก่วันนี้
ค่ะ
การบ้านวันนี้ก็คือ
กอไก่
กอไก่ ไปทำซ้ำที่บ้าน เพื่อเป็นการฝึกทบทวน เราจะไม่ให้การบ้านใหม่ ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นภาระทั้งตัวผู้ปกครองเอง ทั้งตัวเด็กเองใช่
นักเรียน
แค่ไปทบทวนแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง กลับไปถึงบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำการบ้าน แล้วค่อยไปเล่น อันนี้คือเป็น step วางไว้ตั้งแต่มาอยู่ ว่าทุกทุกคนจะต้องมีหน้าที่ของตัวเอง หลักสำคัญของเด็กก็คือการทำหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของเด็กคือการทำซ้ำๆ ไม่ใช่อะไรยิ่งใหญ่นะคะ แค่ถอดรองเท้า วางถูกที่ ถอดเสื้อผ้าของตัวเองวางไว้ในตะกร้าเขาทำแบบนี้ซ้ำๆ
ค่ะ
เรียกว่าวินัย ซึ่งเด็กอนุบาลต้องฝึก และสิ่งสำคัญก็คือผู้ปกครองและก็ครูเองจะต้องเป็นผู้กำกับดูแล
ค่ะ
ให้เขาสร้างวินัยในตัวเองให้เกิดขึ้นมีให้ได้
ถ้าเขาทำถูกต้องเราก็ชื่นชมเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาก็จะภูมิใจแล้วก็จะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วการสื่อสารออนไลน์กับผู้ปกครองนะคะมีเรื่องไหนบ้างนะคะที่คุณครูสามารถโพสต์ลงกลุ่มได้เลยหรือว่าเอ่อโพสต์แยกลงเฉพาะส่วนบุคคลนะคะที่ไม่ไม่อยากให้คนในกลุ่มเห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่แบบใครๆก็รู้ได้ ก็คือสิ่งที่เราแจ้ง แนวปฏิบัติร่วมกัน พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้นะคะ มีกิจกรรมนี้นะคะ มาเรียนเท่านี้เลิกเร็วนะคะ แบบนี้เราจะลงในไลน์กลุ่มใหญ่ของห้องเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าอุ๊บอิบอุ๊บอิบ เราควรรู้กันสองคน เราจะไม่ป่าวประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเด็กอ่าลูกฉันมีปัญหา ลูกคุณมีปัญหานะอ่าตีกันนะคะ
อืม
มีเพื่อนมีแผลนะคะ อันนี้เราจะไม่ลงไลน์กลุ่ม
อืมเราจะไม่
เราจะต้องคุยกัน
ระหว่างผู้ปกครองกับคร
ระหว่างผู้ปกครองกับูคุณครูเฉพาะรายเป็นเคสเคสไป เราจะไม่กระจายข่าวกับคือข่าวออกไป
อืม
เด็กทุกคนจะต้องสวยน่ารักสดใสอยู่ในกลุ่มใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเราจะคุยเป็น
ส่วนตัว
ส่วนตัวแบบนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูพรพิมลด้วยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็สาระกับเราจากประสบการณ์ของคุณครูนะคะเอ่อคุณครูทำงานในอาชีพราชการมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสามปีค่ะ ปีนี้ที่เข้าปีที่ยี่สิบสี่
โอ้ ประสบการณ์ยี่สิบสี่ปีเลยนะคะเดี๋ยวพวกหนูก็จะจำแล้วก็นำไปใช้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ จะเกษียณแล้วก็ให้มาแทนตำแหน่งนะคะ
<laughs> ให้เดี๋ยวเอาไปประกอบให้รอดกับค่ะคุณครูก่อน ขอบคุณมากค่ะคุณครู
ค่ะ